สวัสดีครับผมสำหรับ คุณพ่อไงแม่ใหญ่นะครับผม เอฟ ซี ตัวสอนนำโชคทุกทุกคนครับผม ก็ ก็คือสิพ้อกันอีกสำหรับตา ส.นำโชคครับ เพราะว่า มื้อนี้ตาสอมาไล่วันมันเป็นวันเสาร์ครับ ประมาณสามทุ่มนะครับวันเสาร์ พอมีคลิปพิเศษ จากคุณทิตวัฒน์นะครับ ก็เราก็เคยพูดกันอยู่นะครับ ว่าจะมีคลิปพิเศษ ออกมาเล่าไห้มานะครับว่าหัน เล่าจับคู่หลุดตาสอเนี่ยแหละครับ จับคู่ให้ แต่ว่าเหล็กวิ่งเรียนแล้วกับเขาเขาตัวเดียวกันครับกับตาสอคือเขาแปดนะครับ จับคู่หลุดว่าหันแต่ว่า อาจารย์ที่โบส่งออกน้ำเราก็ จับคู่เขานะครับ สรุปแล้วบ่พลาดนะครับหกงวดซ้อน สำหรับทีมงานตา ส.นำโชคครับ งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดครับผมเรามาลองเบิ่งกันว่า มันสิหลุดบ่นะครับผม ก็น่าจะบ่หลุดคือเก่าละเนาะ <laughs> สำหรับตัววิ่งตัวแรกนะครับของ ปากยาปอกปอกวันที่สิบหก เดือนสองหกเก้า ตสให้ หนึ่งศูนย์แล้วก็สอง อย่าลืมว่าเฮาซื้อรัฐบาลไทยก่อนเด้อครับเด้อ ตอนเย็นเฮายังต่อเล่าเลยครับชุดเดียวกันนี่แหละครับผมนะ ชุดเดียวกันเลยนะครับผม อ่าผมเฮ็ดคลิปวางวันศุกร์ว่าหันผมอาจสิบ่ได้เว้าให้ฟังแต่ว่าเฮาเขียนอยู่ใน ในคลิปอยู่ครับผมก็คันอ่านก็สิเห็นอยู่ และอย่าลืมลุ้นรัฐบาลไทยก่อนแล้วก็ ตอนเย็นก็ต่อ ปกยาปอกปอกลาวต่อเลยนะครับนะ เราให้ไปหนึ่งไปศูนย์ไปสอง วันคลิปพิเศษวันจันทร์คือกันครับผมวันจันทร์ที่สิบหกเดือนสองหกเก้า เฮามาเบิ่งคลิปของ ของคุณที่ตะวัดนะครับผมเล่าว่าธรรมดาครับใส่ใส่คำว่าเซียน เอ่อทีตวัดก็ได้อาจารย์ทีตวัดก็ได้ครับผม อืมเล่ารุดกับบ่เกินหมัดดอกเล่าก็ได้ครับบ่ธรรมดานะครับ ก็เฮาก็เล่าให้มันเป็นแนวทางครับก็คือมันเป็นความประสงค์ของ ทีมงานตสนำโยคือกัน ก็เป็นแนวทางให้นะครับผมไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคือเก่านั่นแหละเด้อครับผม อันนี้เฮาให้ไป ของคุณที่ตะวันมีสี่มีห้ามีหกครับผม เฮาก็เลยจับคู่ให้กับตาสอมีหนึ่งมีศูนย์มีสองครับบ่ซ้ำกันเลยครับเดี๋ยวนี้ จับคู่ให้ครับผมของคุณธีตวัฒน์นะครับ เป็นคลิปพิเศษ ก็มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่ศูนย์ ห้าสอง ห้าศูนย์ หกหนึ่ง ห้าหก สี่หก เลขเบิร์นมีสี่สี่ครับผม อันมูน่ะมันตรงกันกับตสครับผมว่าจะเป็นห้าศูนย์ว่าจะเป็นหกหนึ่ง ว่าจะเป็นสี่หกห้าหก นะครับผมมันตรงกันนะครับ ก็เลย เฮาก็เลยบ่ได้ เฮาก็ลงคือเก่าล่ะแต่ว่าเฮาขีดให้ให้รู้จักว่ามันตรงกับตัวใดอาจจะไปตรงกับ อาจารย์ที่ไม่ประสงค์ออกนามมั่งแต่ว่าคันมันออกถูกเฮาก็สิรายงานให้ทราบว่าถูกนำกัน กับคุณที่ตะวัดประมาณนี้ครับ เฮาก็จะบอกเฮาถูกนำกันเด้อ อ่าบ่หลุดอีกแล้วงวดนี้คุณที่ตะวัดบอกถูกอยู่คือคือกัน ผมก็สิว่าจังซี่นะครับเพราะว่า เฮาก็ให้มาตามนี้นะครับผม อันนี้คือชุดพิเศษของคุณธิตวัฒน์ครับ สำหรับของตสนะครับผม มันจะมีให้ลุ้นรัฐบาลไทยก่อนครับผมก็มารายงานให้ทราบอีกเทีหนึ่งก็ได้นะครับผม ก็ มีหนึ่งมีศูนย์มีสอง จับคู่ให้มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด หกสองหกศูนย์หกสี่หกห้า ศูนย์แปดห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ด หกเจ็ดเลขเบอร์มีศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองสองครับ อาจารย์ผู้ประสงค์ออกนามก็จะมีหนึ่งสองห้าหนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด สองแปด เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดเลขเบอร์มีห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดครับผมอันนี้ อันนี้คือมันมันเป็นตรงกันกับอาจารย์ที่บอกประสงค์ออกนามของคุณธีรวัฒน์นะครับ มีห้าห้าหกหกนะครับ เฮาก็เลยบ่ลง ก็เหลือของเราซีซีตัวเดียวแต่ว่าขันมันออกมื้อนั้นก็ถือได้มาบอกถึงน้ำกันนะครับผม เอ่อนี่คือ ทีมงานของตาสอนน้ำโชคแล้วก็เป็นคลิปพิเศษวันนี้ครับของของคนคุณธิตวัฒน์นะครับ ก็เฮาก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี สอนน้ำโชคสุขุทุกคนนะครับผมอย่าลืมเข้ามาเบิ่งและกดไลค์กดแชร์ให้กันคือเก่านะครับ ผู้บ่เคยท่านกดติดตามก็กดติดตามให้สอนนะครับผมนะครับ ตาสอกับพยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดครับผม พยายามอันใดมันผิดพลาดก็พยายามแก้ไขครับผม บางทีมันก็คือสิหลายแต่ว่า เราเอาความชั่ว อีกอย่างหนึ่งท่านก็อาจจะมีเลขในฝันของท่านอยู่แล้วนะครับก็มาเบิ่งใส่ตาสอเอานะครับ เออมันเข้ากับตาสอตัวนี้ ก็ว่ากันไปนะครับตามนั้น ก็ การลงทุนที่มีความเสี่ยงก็คือนี่แหละครับเลขนี่แหละครับนะ เฮากับพี่หน้าเอาครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดนะครับผมเบิ่งหลายๆอาจารย์มาใส่กันก็ได้ครับ กับห้องตาสอกับมันตรงกันก็ เอาตัวนั้นละก็ได้จังซี่นะครับผม แต่ว่าถ้ามัน ผิดพลาดไปก็เฮาก็บ่ว่ากัน มันมีเข้าไม่หลุดมันเป็นเรื่องธรรมดาครับนี่นี่ มื้อนี้ตาสอก็มาบอกมารายงานให้ทราบนะครับ สำหรับ ดีใจนำ พี่น้องทั้งหน้าซอยครับผม ไปปั๊บก็พ่ออาจารย์ที่บ่ประสงค์ออกนามเลย <laughs> แน่นอนแล้วก็ได้ไม่นั่งอยู่หันเลยแล้ว <laughs> พอกัน พอกันตลอดครับกับเรานะครับ อาจารย์ที่ ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ <laughs> เรากับบ่คนกินเอียงกระดอกกระแดดครับผมประมาณ ซ้ำใดซ้ำหนึ่ง เล่าเล่าก็กลับนะครับ สไตล์เดียวกันครับผมกับตาสอกระไดบ่ได้กินเอียงกระดอกกระแดนะครับ เพิ่นเอิ้นกินก็กินน้ำเพิ่นพ่อ โบกสองโบกก็ ก็กลับวางสิซะ เดี๋ยวตาสอตีท้ายรูปให้เบิ่งครับผมขอบคุณสำหรับคุณตีตวัดครับผมขอบคุณสำหรับไปทาง กำลังใจที่ดีให้ผมก็คือมีคุณสุนทรแล้วก็คุณขันทองนะครับผม ก็เอาให้เพิ่นโชคดีสุขสุขคนครับอยู่ดีมีแห้งเด้อ ตาสอที่ท้ายรูปให้เบิ่งครับ ครับนี่เฮาเบิ่งคลิปของคุณตีตวัดก่อนนะครับผม ปากกยาป๊อกป๊อกครับผมชุดพิเศษนะครับผมเป็นคลิปพิเศษวันจันทร์ที่สิบหกเดือนสอง หกเก้าครับผม ของคุณที่วัดไหมาสี่มาหามาหกครับผมของตาสอมี หนึ่งมีศูนย์มีสอง จับคู่ให้ได้ประมาณนี้นะครับผมบางตัวมันก็ไปซ้ำกันได้ครับเขาก็เลยบอกอะไรเอามาลง ก็มี สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่สอง ห้าสอง หกหนึ่ง ห้าหก สี่หก เรียกเบิร์ดเรามีสี่สี่ที่จริงเรามี ห้าห้าหกหกน้ำนะครับผมแต่ว่ามันไปตรงกับคุณที่ตะวัดเอ่อคุณ อาจารย์ที่บ่ประสงค์ของน้ำเฮาก็เลย เอ่อให้อาจารย์ที่ประสงค์ของน้ำอยู่กับอาจารย์ที่ประสงค์ของน้ำบางสีละคันถือกับถือน้ำกันเฮากับสิรายงานให้ทราบคือเก่านะครับผม อันนี้คือผลงานการแสดงของ คุณธีตวัฒน์ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับผมสำหรับคุณธีตวัฒน์นะครับที่ให้แนวทางมา สำหรับให้ทีมงานตาส.นำโชคครับผม ทีนี้เรามาเบิ้งชุดเก่านะครับชุดเก่าที่ ก็ออกมือเดียวกันล่ะครับผมสำหรับปากกยาป๊อกป๊อก วันจันทร์ที่สิบหกเดือนสอง หกเก้า สิบหกคือมันเป็นมือรัฐบาลไทยออกนะครับเห็นไหมครับเราจะเขียนไว้ประมาณมุมขวามือเห็นไหม ลุ้นไทยก่อนครับตอนเย็นต่อลาวเห็นไหมครับ คือเขาอยากให้ เอ่อลุ้นไทยก่อนครับ เราให้เด่นมีหนึ่งมีศูนย์มีสองนะครับ อันนี้คือ เฮา ชุดว่าหันเฮาบ่ได้บอกเรียงรัฐบาลไทยนะครับแต่ว่าเฮาก็เขียนไว้แล้วนะครับ อย่าลืมลุ้นรัฐบาลไทยก่อนนะครับเนี่ยที่เรา เราให้มาชุดนี้ชุดเดียวกันครับตอนเย็นก็ ปักกยาปอกปอกลาวต่อเลยนะครับผม เราให้ไปศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หก สอง หก ศูนย์ หก สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด เก้าสองเก้าห้าเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าศูนย์วงกลมให้มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดครับผมเลขเบิ้ลมีศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งสองสอง อาจารย์ที่พบประสงค์ของน้ำก็มีประมาณนี้ครับผมเนี่ย มีหนึ่งสองห้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดสองแปดเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดเลขเบิ้ลมีห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ด เรามีซ้ำนี่เองนะครับผม ก็ขอพูดหลายๆครับมีความสุขหลายๆบ่ว่าสิเดินทางบ่ว่าสิ ย่ำหลับย่ำนอนสำหรับ เอฟ ซี ตา ส.นำโชคสุดๆคน ก็ขอให้มีความสุขเอ่อมีความสุข ทั้งครอบครัวนะครับสำหรับคุณขันทองว่าเดินทางไปไสก็ตาม แล้วก็คุณตาสาด้วยครับผม คุณสุบันครับคุณสุพันธ์ น้องบัวแพงกับคุณสุนทรครับผมนะว่าจะ เอ็น เอ ซี Mobile นะครับผม คุณทัศนีวันครับ แล้วก็คุณ ย้อนไปทางคุณบุญมีนำนะครับ คุณ ทีพักเกอร์นะครับผมนะ ผู้ละใช่โสดมุนั่นละครับทุกผู้ทุกคนขอให้มีความสุขกันด้วยครับผมพอกันไหมหลังจากปักกยาปอกๆของวันที่สิบหกออกแล้วนะครับ ก็เฮามาลุ้นทั้ง รัฐบาลไทยทั้ง ตามเล่าปอกๆถือมันทั้งสองอย่างหลดเนาะ มันยังมวน พอกันไหมครับผมขอบคุณหลายๆครับผม